สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับศูนย์เรียนรู้ นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับนะมาดู นะครับนะลิ้นจี่ ของตำบลเทพรักษานะครับนะก็ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับนะที่ ลิ้นจี่นะครับบ้านสวนของเรานั้นนะครับให้ดอกให้ผลนะครับนะก็ นี่นะครับนะก็หลังจากที่ทาง ของเรานะครับนะบ้านของเรานะครับนะได้ ทำการ ตกแต่งกิ่งนะครับนะตกแต่งกิ่ง ต้นลิ้นจี่นะครับนะก็ นะได้ทำการตัด ยอดนะครับนะทำการตัดยอด ขึ้นมานะครับนะตัดยอดขึ้นมาเนี่ย นะครับนะเพื่อให้ ต้นของเขานั้นได้ โปร่งแสงนะครับ แล้วก็ทำให้ต้น เตี้ยนะครับนะต้นเตี้ยนั้นนะครับ แต่ก็ สิ่งที่ เราได้นะครับนะสิ่งที่เราได้จากการ แต่งกิ่งนะครับนะจากการแต่งกิ่ง ขึ้นมานั้นนะครับนะก็ นี่เลยครับ นะนี่เลย นะครับลูก นะครับปีนี้นะครับนะก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับที่ ต้นลิ้นจี่ของเรานั้นนะครับนะให้ ดอกให้ผล นะครับนะอย่างเยอะนะครับนะอย่างเยอะนะครับ แต่ก็ รอชมต่อไปว่ารสชาติ นะครับนะก็จะเป็นอย่างไรนะครับนะก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ แล้วก็ ทำให้ ลิ้นจี่ของเรานั้นนะครับนะออกผลผลิตขึ้นมาครับก็ จริงๆเราก็ตัดแต่งกิ่งนั้นนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังว่า ลิ้นจี่ของเรานั้นจะให้ดอกให้ผลนะครับนะแต่ว่าพอ เราตัด กิ่งเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่ประหลาดใจก็คือ นะครับ ต้นลิ้นจี่นั้นเขา ออกลูกออกผลมานะครับนะก็ถือว่า เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะก็ ในรอบประมาณ เกือบ10 ปีนะครับ เกือบ10 ปีนะครับนะก็ แรกๆเลยที่เราปลูกไว้ก็ ไม่ได้ คาดหมายไม่ได้คาดหวังว่า จะ ได้กินดอกกินผลเขานะครับนะเราปลูกไว้ นะครับ เป็น ร่มเงานะครับนะเป็นร่มเงาให้กับ บ้านของเรานั่นเองนะครับนะแต่ก็ ผลที่เราได้มาก็ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็เราก็ จะเรียนรู้ไปว่า ลิ้นจี่บ้านเราก็ปลูกได้นะครับนะก็ปลูกได้ แต่ว่า ต้องรอดูรสชาติอีกทีหนึ่งว่า รสชาติเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ สิ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นมาก็คือมิ่ม นะครับนี่มิ่มก็ รังนี้น่าจะเกือบร้างแล้วนะครับนะเกือบร้างนะครับนะเขาก็มาอาศัยอยู่ นะครับ แล้วก็ผสม เกสรให้กับ ต้นลิ้นจี่ของเรานั่นเองนะครับนะก็ มีอยู่สองรังนะครับ มีอยู่สองรัง นะครับ นะรังแรกก็เกือบ จะวายไปแล้วนะครับนะเกือบจะวายไป นะครับนะก็มีรัง ที่สองนะครับนะมีรังที่สองเข้ามานะครับ นี่เลย นะครับรังที่สองนะครับตอนนี้ก็น่าจะเพิ่งมาอยู่ นะครับนะก็ถือว่า ถึงแม้ปีนี้นะครับนะอากาศจะ แรงมากๆนะครับนะแรงมากๆ แต่ก็ ทำให้เราได้เห็น ลิ้นจี่ของเรานั้นนะครับ ให้ ดอกให้ผลนะครับ จากที่เรา ปลูกนะครับปลูกไว้เป็น ร่มเงานะครับนะร่มเงาให้กับ บ้านของเรานะครับ แต่ก็ สิ่งที่เราได้มานะครับนะก็เห็น ให้ดอกให้ผลอยู่นะครับ ก็แสดงว่า ปลูกบ้านเราก็น่าจะปลูกได้นะครับนะก็ เราต้องหาวิธีรักษา ดูแลกันต่อไปนะครับแล้วก็มี ต้นเดียวนะครับ หลายคนก็บอกว่าปลูกต้นเดียว นะครับนะต้นจะ เขาจะมาให้ดอกให้ผลต้องปลูกเป็นคู่นะครับ แต่วันนี้เราพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่า เราจะปลูกต้นเดียวหรือปลูก สองต้นหรือปลูกกี่ต้นนะครับนะขึ้นอยู่กับวิธีรักษาวิธีดูแล เขานั่นเองนะครับนะ เพราะนั้นก็คลิปนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับนะที่จะพา ทุกท่านมาดูว่าตำบลเทพรักษาของเรานั้นก็ สามารถที่จะปลูก ลิ้นจี่ได้นะครับนะก็ ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในช่วงของ ตอนลูกที่เขาสุกนะครับ แล้วก็ ให้รสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ